ผมสวัสดีครับป้ากับแล้วนะครับ วันนี้กับช่องทำไปเรื่อยในกระพักนะครับ วันนี้เข้ามาในสวนนะครับสวนปลายางนะครับ ก็ พาทุกท่านมาอัปเดต นะครับ ตะกี้ผ่านขับรถผ่านนะครับ โกนผึ้งนะครับ ที่ผมมาทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับเอามาวางไว้ตรงที่ อ่าป่าสวนยางนี่นะครับ วางไว้ห้าชุดนะครับ ตอนนี้มันเข้า ตอนนี้มีผึ้งเข้าอยู่แล้วนะครับ ผึ้งเข้าอยู่แล้วนะครับ ก็ ก็เป็น รู้สึกว่าจะเข้ามาอยู่ สามหลังแล้วนะครับ จากตีวางไปห้าห้าชุดนะครับห้าห้าต่อห้าชุดด้วยกันนะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วสามแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูครับผม อ่าหางนี้ยังบ่เข้านะครับ นี่ หางนี้ยังบ่เข้าเตือนนะครับ นี่วาง อ่าที่ทำคลิปไปล่าสุดนะครับ ในการวาง อ่า ต่อนะครับ วางต่อ ล่อผึ้งนะครับ นะครับหางนี้ยังบ่เข้าเตือนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกสองหลังนะครับตะกี้ผมผ่านมาแล้วนะครับ ผมผ่านมาเห็นมันเข้านะครับ นี่นะครับ เอาวางไว้ นะครับ การวางรังผึ้งวางแบบง่ายๆนะครับ ก็หาทำเลแล้วกลับไปวางทิ้งไว้เลยนะครับ ทำเดียวมันถึงเข้าอยู่นะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะบ่เข้าอยู่นะครับ ถ้ามันบ่เข้าเขาก็แค่ ปรับเปลี่ยน หรือว่าย้ายนะครับ แค่นั้นเอง การ วางรังผึ้งแบบง่ายๆนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่เข้าแล้วนะครับ นี่ นะครับ วางห้าหลังนะครับ ตอนนี้เข้าไปสองแล้วนะครับ วางง่ายๆนะครับเพราะนี่ข้างหลัง ข้างหลังเป็นสวนยางนะครับ นี่ข้างๆนี่เป็นสวนยางปะยางหมดเลยนะครับ นี่ ทำเลนะครับ เทคนิคในการวางรังผึ้งของผม ง่ายๆนะครับ วางตรงนี้อ่าเดี๋ยว เคล็ดลับมีอยู่นิดหน่อยนะครับ ผมจะไปดูอยู่ข้างหลังรังคือถ่ายให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นี่ข้างหลังรังนะครับ ผมมาอยู่ข้างหลังรังละ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับ นี่นะครับ ช่องบินนะครับผมจะให้ความสำคัญกับช่องบินมากนะครับ นี่นะครับนี่คือช่องบินนะครับ บานนะ แทบที่จะบ่พลาดเลยนะครับถ้าเราหาช่องบินได้นะครับ ผมจะเน้นมากๆเลยนะครับ คือความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งคือช่องบินนะครับนี่ นี่นะครับ โอ้ยตอมนะครับ นะไปดูอีกหลังหนึ่งนะครับ วางกัน วางทั้งหมดอยู่ห้านะครับห้าห้าต่อห้าชุด นี่นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับนี่ อ่านี่มีผึ้งแล้วนะครับนี่ นี่ นี่นะครับ อ่าอันนี้มีผึ้งแล้วนะครับ นี่ก็ เป็นสวนยางเหมือนกันนะครับนี่ข้างหลังเป็นสวนยาง เย็นนะครับเย็นมาก นะครับ ดู ข้างหน้านะครับ ข้างหน้านี่ครับ ข้างหน้าผม นะครับช่องบินนะครับ ร่มทั้งวันเลย มีช่องบินออก กว้างนะครับ นะครับก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอยู่นะครับ วางไปห้าชุดเข้ามาแล้วสามนะครับ นี่นะครับ การวางกลผึ้งแบบง่ายๆนะครับ นี่นะครับนี่เป็น บรรยากาศสวนยางนะครับข้างล่างนี้เป็น เมื่อก่อนเป็น ทุ่งนานะครับตอนนี้ปรับเปลี่ยนเป็นสวนยางนะครับ อันนี้เป็นยาง ปีแรกอยู่นะครับ นี่นะครับคือมันทำเลมันเหมาะสมนะครับ เหมาะสมกับการวาง รังล่อผึ้งนะครับ เพราะว่ามันมี ช่องบินมันมีอย่างที่ เหมาะสมนะครับก็เลยเอามาลองวางดู นะครับปรากฏว่า เข้ามาอยู่แล้วนะครับตอนนี้ครับ ครับก็วางแบบง่ายๆนะครับเทคนิคในการวางนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี่ก็จะได้ก็กดช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ใครที่สนใจในการเลี้ยงผึ้งโพรงป่านะครับผึ้งโกนป่านะครับ ก็เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันได้นะครับ ผมก็ จะ ถ่ายทอดประสบการณ์ นะครับ เท่าที่ผมทำมานะครับ และก็ ประสบความสำเร็จนะครับเป็นประสบการณ์จริงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เทคนิคในการวางรังผึ้งนะครับสามารถเข้ามาติดตามชมได้นะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ